สวัสดีครับหมู่พวกสุผู้สุคน ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกครับคิดฮอดสุผู้สุคนนั่นล่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆเด้อ เมื่อมื้อสองมื้อ อ่านข่าวติดตามข่าวก็โอ้ แต่อีตนชาติเขาเจ้าเนาะผู้เขาเจ้าเป็นโควิด สิบเก้า หั้นนะ ก็พากันดูแลตัวเองดีๆล่ะต่างประเทศก็โอ้ตายหลาย บ้านเฮานั่นคือสิบ่ตายดอก <laughs> เพราะว่า นายกเพิ่นบอกว่าให้พากันสวดมนต์ว่าซั่น เข้าใจอยู่บ่ นายกเพิ่นว่าให้พากันสวดมนต์ ผมก็บ่เข้าใจคือกันล่ะครับเลาคิดได้แนวใด สิให้ประชาชนสวดมนต์ให้ตัวเจ้าของเป็นคือ อิหยังอะ เป็นคือพระพุทธรูปนี่บ่จั่งค่อยสิบ่ติดโรค โอ้ เลาก็ช่างคิดได้เนาะ เป็นฮอดนายกก็เว้าไปทั่วทีป ฝนตกก็เลี้ยงปลาเพิ่นว่าน่ะ คันมันแล้งก็ปลูกหมามุ้ยขาย จั่งค่อยบ่ขาดทุน <laughs> โอ้ย งึดหลายครับพี่น้อง เราต้องช่วยเหลือตัวเองล่ะครับ คันเพิ่นเว้าแนวนั้น พากัน ให้ประชาชนสวดมนต์ทั่วประเทศ เพื่อสู้กับโรคโควิด สวดจักภพจักชาติล่ะครับ มันจั่งค่อยสิเป็นพระพุทธรูป เพราะฉะนั้นพระในประเทศไทย พระเณรในประเทศไทยนี่ คือสิปลอดจากโรคนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะผมว่า พี่น้องป้องปายผู้ลางคนมันก็ตกอกตกใจเห็นในข่าวก็ได้เห็นใน คลิปต่างๆบ่ว่าบ้านเราบ้านเขา พากันออกไปซื้อของกักตุนกัน เต็มบ้านเต็มช่องบ่ว่าวันหยุดสิบ่ได้ไป แล่นหาในชุมชนอิหยังเสี่ยงกับการติดโรค <coughs> ก็บ่ยากหรอกครับสวดมนต์คือเพิ่นว่านั่นล่ะ มันอาจสิดีขึ้น เป็นข่าวเมื่อสองสามมื้อบ่ครับค่าตรวจนะ มาเว้าเรื่องค่าค่าตรวจกันเนาะ ค่าตรวจขั้นต่ำนี่ สามพันเจ็ดร้อย ไปจนถึงฮอด หนึ่งหมื่น บาท แล้วบัดนี้อั่นพี่น้องเรา คนใช้แรงงานนี่ค่าแรงสามร้อยเดือนละ เก้าพัน นี่ คันเกิดครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง ทำงานคนเดียว แต่ส่วนใหญ่อะคนที่มีครอบครัวก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานคนเดียว เงินเดือนเขา เก้าพัน ครับ เกิดไปตรวจโรคนี่ เจ็ดพัน หมดแล้วครับค่าบ้านก็บ่ยัง ให้ลูกให้เมียกินก็บ่ยัง คันคนโสดน่ะ ก็สิบ่เป็นหยังดอก คนที่เขามีครอบครัวล่ะครับ คนที่มีประกันสังคมอะอยู่ดีๆเดี๋ยวไปให้เขาตรวจเขาก็บ่ตรวจเด้ผมว่า ตรวจก็ต้องเสียเงินเอง จริงๆรัฐบาลน่ะน่าจะให้ตรวจฟรีได้แล้วครับ งบประมาณบ่อึดบ่อยาก แจกเงิน ให้เขาไปเที่ยว คนละพันละพัน ยังเฮ็ดได้ ประสาสมัยโรคโควิดนี่ โอ้จะคิดได้แนวใดครับ หรือสิขอซะก่อนบ่จั่งค่อยได้เขาเจ้าตรวจฟรี พี่น้องเราก็ต้องช่วยกันครับเบิ่งแยงกันเอา บ่ว่าผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกลผู้ใดมีครอบครัวก็ ดูแลกันเอา เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นก็คือสิช่วยหยังบ่ได้ดอก เพราะว่าเพิ่นบอกไว้ว่าพากันสวดมนต์เอา ตื่นมาเช้านี้ก็ เครียดโลด เครียดเพราะว่าหยังวะติมันบ่มีงานครับ จั่งผมเงินเดือนน้อยนี่ก็อาศัยงานเสาร์อาทิตย์เอา อาศัยเฮ็ดโอหลายๆเอา บ่ซั้นบ่พอใช้ดอกครับ ขออนุญาตเด้อครับจิบกาแฟไปนำคุยกันไปนำเนาะ <coughs> หมู่พวกซุผู้ซุคนก็สิได้หยุดกันอยู่เนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้คือสิบ่มีดอกเพราะว่าบริษัทต่างๆก็ หยุดกันจั่งบริษัทผมนี่ก็หยุด สงกรานต์ก็บ่ได้หยุดดอกครับบ่ได้เที่ยวบ่ได้เล่นน้ำกันดอกปีนี้ ผู้ใดอยากเล่นก็หดกันเอาอยู่ในบ้านนั่นล่ะแม่นบ้านติดกันก็อย่าออกไปหดเดะมันสิติด ยืนคนละฟากรั้วสาดน้ำข้ามไปโลด <laughs> แม่นบ่ อยากหดน้ำกันก็สาดน้ำข้ามกำแพงไปเอา ซั้นตั่วเนาะ เพราะว่ามันมาในฤดูกาลนี้ จั่งต่างประเทศเขาเจ้า จั่งอิตาลีจั่งซี้ เห็นก็เป็นตาอีโตนเขาเจ้า ตอนแรกก็อยู่อันดับที่เท่าใดอะ ตอนนี้ว่าพุ่งขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งแล้ว ไทยเรานี่ก็ ผมว่าหลายอยู่เดะ เพราะว่าคนเฮ็ดงานเฮ็ดการบ้านเราคนมักเที่ยวเนาะ ตามห้างตามหยัง จั่งในพวกเวทีมวยจั่งซี้ ผู้ที่เขาเจ้าสุ่มเสี่ยงว่ารู้ตัวเจ้าของไปอยู่หั้นแต่บ่มีคนรู้ ก็สิพากันกักตัวเจ้าของอยู่ในบ้าน บ่พบปะหมู่พวก บ่พบปะเพื่อนบ้าน ก็สิอยู่กันเงียบ เพราะว่าหยัง บ่มีเงินไปตรวจครับ ก็สิมีเงินติดในบัญชีอยู่บ่หลายก็สิเก็บไว้ให้ลูกให้เมียใช้จั่งซี้นะ ก็เลยพากันกักตัวเอง โลกภายนอกก็บ่รู้ หมู่พวกก็บ่รู้ ว่าสิได้ช่วยเหลือกันจั่งใด เพราะว่าค่าตรวจก็ข่าวออกมาจั่งซั้นล่ะ ขั้นต่ำก็เกือบสี่พันแล้ว สูงสุดก็ถึงฮอดพู้น เป็นหมื่น ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาไปอยู่ในที่ว่าเขาสำรวจว่าอาจสิเป็นอาจสิติดเชื้อ เขาสิเอาเงินไสไปตรวจอะครับ อย่าลืมว่าคนที่ทำงานใช้แรงงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนี่ มีเงินเก็บบ่ถึงหมื่นบาท บ่แม่นเงินเก็บดอกครับ แบบเงินใช้ชีวิตประจำวันอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณบ่เกินหมื่นบาท บัดทีนี้โรคนี้เข้ามานี่มันนอกเหนือจาก จาก อ่า อิหยังล่ะ จากค่าใช้จ่ายหม้องหั้น เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ครับ ไปหากู้เงินกู้ทองกู้เงินดอกเขาร้อยละสิบร้อยละยี่บ่ไปตรวจ ผมว่ารัฐบาลเขาน่าสิมองในมุมกว้างๆ คันเป็นผมนี่นะ คันผมเป็นนายกหั้นนะ ให้ตรวจเลยครับ ให้ตรวจฟรีเลย เพราะว่าภาษีหั้นมัน มัน จั่งใดก็ผ่อนจ่ายเอาก็ได้ตั่ว รัฐบาลแม่นบ่ ได้ก็ภาษีพี่น้องเราอยู่แล้ว ถ้ามันรักประชาชน เห็นใจประชาชน ตอนนี้กรุงเทพก็สิเป็นเมืองร้างแล้ว ตื่นมาก็คุยเรื่องนี้กันก็เครียดๆเนาะครับ จิบกาแฟไป ตื่นมาก็จ่มเลย บัดทีนี้การใช้ การใช้ชีวิตประจำวัน ของแต่ละครอบครัวเนี่ยมาเว้าเรื่องเบาๆสมองกันเนาะครับ นึกภาพ นึก มีทั้งความเศร้าความตลกอยู่ในอยู่ในโลกเดียวกันนี่แหละ ลองคิดเบิ่งเด้อ ท่านผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้ว ลองคิดเบิ่งบ่ได้แม่นคือความผมว่าบ่ ผัวเมียเคยมีความสุขนอนนำกันจั่งซี้เอา บัดทีนี้เจ้าของก็อยู่ในคุมเสี่ยงเมียก็ย้านผัวก็ย้าน บัดยามยามนอนนำกันเฮ็ดจั่งใดครับใส่หน้ากากนอนบ่ บัดยามมีหยังกันก็ใส่หน้ากากจั่งซั้นบ่ ความสุขมันก็หายไปเดะเนาะผมว่าเนาะแม่นบ่ <laughs> ลองนึกภาพเบิ่งเด้อ เออชีวิตครอบครัวต้องใส่ใส่หน้ากากนอนอยู่นำกัน โอ้เว้ามาน่ะมึนหัวครับเทิงเป็นตาอยากหัว ใส่หน้ากาก มันก็สิบ่ส่ำ กระป๋อมขึ้นต้นไม้บ่ครับตอดเงางอกๆจั่งซั้นบ่ <laughs> ถูกใจคนหลายคนเนี่ย <laughs> คิดไปซั้นล่ะคิดให้หัวอย่าเครียดหลาย คันไปตามข่าวตามอันนั้นมันแฮ่งเครียด คิดทาง ที่มันสิได้หัวเราะกันเบาสมอง เฮ็ดคือจั่งพ่อใหญ่ผาดคือจั่งลุงเหลืองหั้น ไปหาแต่งหน้าผีไปหา ลักปลาวัดแหน่ อืม มันจั่งค่อยบ่เครียดครับ ลักปลาวัดให้หลวงพ่อไล่เอา คันสิอยู่บ้านเครียดก็สวดมนต์ ให้เจ้าของเป็นพระพุทธรูป ก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกครับ มันยาก ตามห้องตามห้างนี่เงียบหมด นำตลาดจั่งซี้ก็ แม่ค้าเหลือพอสิบคนอยู่บ่ ยามมื้อแลงก็ได้เปลี่ยนอาหารกันกลับบ้านเอาเด้ผมว่า กับข้าวกับปลามันเหลือหลาย แต่อีตนเขาเจ้าก็ยังว่า แต่ผมก็ยังซื้อมาม่ามาตุนไว้ ซื้อไข่ซื้อมาม่ามาตุนไว้ สามสี่มื้อนี่บ่ได้ไปไส สงกรานต์ก็บ่ได้เมือบ้านดอก บ้านก็บ่มีดอกแต่ว่าหั้นอยากเมือ อยากไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องทางพู้นล่ะทางบึงกาฬน่ะ ฝากความคิดฮอดคิดถึง พี่ๆน้องๆซุผู้ซุคนเด้อครับ ผู้ใดได้เมือก็ดีใจนำอยู่ใกล้ๆเนาะแต่ผมก็บ่ได้ไปดอก พ่อแม่ก็เสียแต่น้อยแล้วก็เลยอยู่จั่งซี้อยู่กรุงเทพ ชินแล้ว เห็นเขาเจ้าเมือก็ ดีใจนำเขาเจ้าไปพ้อหน้าพ่อหน้าแม่เนาะ แต่ปีนี้ก็หลายคนก็สิบ่ได้เมือดอกครับ กักแต่ตัวเจ้าของอยู่ในบ้านนั่นล่ะ สวดมนต์ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ตื่นมาก็ กินกาแฟคิดอยากจ่มให้หมู่ฟัง ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ สิหาแนวมาจ่มให้ฟังดอกเนาะ บ๊ายบาย